สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ฮิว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 สวัสดีค่ะ เข้ามารับชมบ้านอัมพรiceland Channel นะคะ เป็นเครื่องปรับ น้ำหอมนะคะ เครื่องเครื่องใส่น้ำหอม เครื่องปรับน้ำหอม ปรับอากาศ เครื่องปรับ น้ำหอมจ้า มาโชว์ให้เพื่อนๆดู ไม่ทราบว่าจะเอาอะไรมาให้ลองชมดูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีที่เข้ามารับชมบ้านอัมพรiceland Channel นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราก็เป็นวันหยุดนะคะ วันอาทิตย์ เป็นวันอาทิตย์นะคะ เข้ามารับชมนะคะ ทุกคนเข้ามารับชมบ้านอัมพรiceland Channel นะคะ ขอบคุณ ผู้เมตตาที่เข้ามานะคะ ขอบคุณที่ข้างบนที่เข้ามาชมนะคะ นี่เป็นเครื่องปรับ อากาศ ปรับ น้ำหอมนะคะ เราเดินไปเดินมาก็น้ำหอมมันจะฉีดจิบจิบจิบนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณห้าท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะ ตอนนี้ที่ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ อยู่ที่ประเทศไอซ์แลนด์นะคะทุกคน เครื่องปรับน้ำหอมนะคะ เครื่องปรับน้ำหอม ที่ย้ายไว้หอมหอมอยู่ในบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าจ้า สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามานะคะ เข้ามาแล้วก็มาทักทาย ป้าลำพรด้วยนะคะ เข้ามาลงมาคุยกันด้วยจ้า ท่านที่รับชมอยู่ข้างบนนะคะ เข้าแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะจ๊ะ พี่ๆจ๋า เราก็มาลองไลฟ์อีกรอบหนึ่งแล้วนะจ๊ะ นี่จะไลฟ์สิบรอบ <laughs> จะไลฟ์สิบรอบดู สวัสดีนะคะ รอบยุโรปค่ะ Good morning Good morning Good morning จ้า Good morning ที่เข้ามารับชมค่ะ Good morning นะคะ ตอนเช้าๆที่ประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ยินดีที่เข้ารู้จักกันนะคะ ยินดีที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เป็นเครื่องปรับ อากาศนะคะ เครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับน้ำหอมที่หอมหอม ขอบคุณนะคะ สิบท่านที่เข้ามาให้รับชมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ เกิดการมองเห็นนะคะ เราไลฟ์เพื่อการมองเห็นของ ประเทศไอซ์แลนด์นะคะ ยินดีมากเลยนะคะ ยินดีนะคะ ยี่สิบเอ็ด ท่านที่เข้ามานะคะ ยินดีจ้า ยินดีที่เข้ามารับชมนะคะ ชม วิว ชมที่ปรับอากาศ ปรับน้ำหอมนะคะ เครื่องปรับน้ำหอมค่ะ รักและคิดถึง รักนะที่สุด สวัสดีค่ะ รักนะที่สุด ยินดีเข้าสู่บ้านอัมพรiceland Channel นะคะ เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจ้า ไลฟ์ไม่นานนะคะ จะไลฟ์ เก็บยอดวิวดูว่าจะมีใครมาดูมั่งเนาะ เครื่องปรับน้ำหอมนะคะเนี่ย ไว้ในบ้านเวลา เราทำกับข้าวหรืออะไร กลิ่นหอมๆจะได้หอมๆ Love love จ้า น้องรักมากที่สุด love love ค่ะ ขอบคุณนะคะ กดไลค์ให้พี่ด้วยนะจ้า กดแล้วค่ะ <laughs> กดแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะจ๊ะ พี่ไลฟ์ไม่นานไลฟ์ประมาณ ยี่สิบ ห้ามั่งสามสิบมั่งลอง เพื่อนๆที่เข้ามารับชมข้างบนนะคะ ที่เขามาดู การไลฟ์สดของเรานะคะ พี่ยูเขาจะดันให้ ท่านที่เข้ามาใน เข้ามาดูเราว่าเราไลฟ์อะไรนะคะ เขาจะมาดูพวก ของดีๆของที่โชว์สวยๆนะคะ ขึ้นมาประมาณยี่สิบห้าคนแล้วเนี่ยยี่สิบห้า ตอนนี้จะขึ้น ส่วนมากจะขึ้นมาเป็นร้อยสองร้อย สวัสดีค่ะน้องเดือน สวัสดีจ้า love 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 จ้า love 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 หนึ่ง love สองแล้วค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วงนี้อัมพรกำลังไลฟ์แนวตั้งนะคะ ไลฟ์แนวตั้งนะน้องเดือน ไลฟ์ดูว่ายอด sub เยอะไหม <laughs> ทางยุโรปขึ้นมาแล้วนะคะ ทางยุโรปเข้ามาแล้ว รักมากที่สุด พี่เดือน สวัสดีค่ะ คนเข้าดูเยอะเลยจ้า จ้า เข้าดูเยอะ คนเข้ามาดูเยอะนะคะ ตอนนี้ยี่สิบท่านแล้ว ก็ได้อยู่ถึงสองร้อยอยู่นะ สวัสดีค่ะ คุณรักนะจากคุณเดือน คนที่ข้างบนก็เขาผ่านไปผ่านมาที่เขาดูนะ ไม่รู้ว่าใครนะคะ พี่ยูก็ดันมาให้ ยอดวิวนะคะ ยอดซับ เลยต้องขึ้นบ่อยๆนะคะ แต่ขึ้นไม่นานนะคะ ขึ้นประมาณสามสิบวิหรือสี่สิบ ยี่สิบแล้วแต่คนถ้ามีผู้มารับชมเยอะๆเราก็รีบลงนะคะ เราขึ้นเอายอดวิวก่อนนะคะ <laughs> ยอดวิวปังๆทะลุปุงปัง <laughs> น้องเดือน <laughs> ทะลุปุงปะปุงปังเลย ขอบคุณนะคะที่ส่งสติกเกอร์มาให้จ้าน้องเดือนขอบคุณมากเลยค่ะ นี่เป็นเครื่องปรับน้ำหอมนะคะมันตั้งไว้ในบ้านเวลาเดินไปเดินมามันจะฉีดปิ๊บปิ๊บชิบชิบที่ไทยก็มีนะเนี่ย จะฉีดในในบ้านเราจะไม่ได้กลิ่นหอม เดือน อายุห้าแปดแล้วจ้า อายุเท่ากันนะเดือน <laughs> เท่ากันหรือเปล่าไม่รู้ เข้าเข้าห้าสิบเจ็ด พี่ก็ห้าสิบเจ็ดแล้ว แต่พี่เดือนพี่เดือนก็ได้พี่เดือนแล้วจ้าอายุยี่สิบแปดแล้วจ้า สวยดีค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณเดือนขอบคุณมากนะคะ ใส่ฟองอากาศเวียนหัวไหมเนี่ย <laughs> โอ้มันลดเหลือเหลือสิบท่านแล้วอ่ะ ของเดือนเกิดสองห้าศูนย์แปดโอ้ ของพี่สองห้าหนึ่งศูนย์ แดงว่าเดือนเป็นพี่ อะไรสองห้าศูนย์แปดพศพศหรือ หลักกิโล <laughs> หลักกิโลบ่ หลักกิโลป่ะ อายุเป็นเพียงตัวเลขนะจ๊ะ เราก็บำรุงร่างกายไปนะคะตอนนี้มีวิตามินอะไรก็โปกโปกเข้าไป ตอนนี้ก็ขายวิตามินอะไรให้กินก็กินเข้าไป ไม่หยุดสวยนะคะเป็นผู้หญิงเราอย่าหยุดสวยนะคะทุกคนเราก็บำรุงเข้าไปมีครีมอะไรก็โบกเข้าไปให้งามๆสวยๆ ให้หน้าเด็กเดี๋ยวนี้มีหน้าเด็กมา <laughs> ต้องไปทำศัลยกรรมหน้าเด็ก <laughs> ทำศัลยกรรมให้หน้าเด็ก ไม่สำคัญอายุขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน เครื่องปรับน้ำหอมนะคะไว้ใส่ในบ้าน มาฉีดหอมๆเวลาทำกับข้าว ใช่ใช่ใช่จ้า อย่าหยุดสวยนะคะคนเรา ขอให้สุขภาพแข็งแรงไว้ก่อน ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ เพื่อสุขภาพ ทานดีโคเจน <laughs> อาหารเสริม บำรุงเข้าไป ขออย่างเดียวขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน ขออวยพรให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนเลยจ้า สุขภาพแข็งแรงดีที่สุดจ้า จ้าน้องเดือน จ้าพี่เดือน โทษที ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน ขอให้อยู่กับพ่อกับแม่เราไปนานๆ ลูกกับเต้านะคะ ดีใจนะคะที่ทำ YouTube ได้เจอกันนะคะ ได้รู้จักกันใน YouTube นะคะ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะคะ ช่วยช่วยกันดันดันได้ เป็น YouTube จะได้ เก็บหลักกิโลไวไวๆนะคะ บ่าวหมอนสวัสดีค่ะบ่าวหมอน วันนี้ไม่ได้ขึ้น StreamYard จะขึ้นแนวตั้ง <laughs> ขึ้นแนวตั้งเอาไอ้ยอด sub ก่อนบ่าวหมอน เมื่อกี้ขึ้นมาสามสิบท่านแล้วหายไปแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะพี่สาว สวัสดีครับ น้องบ่าวหมอน ตื่นแล้วเลย สวัสดีค่ะน้องบ่าวหมอนจากคุณเดือนค่ะ สวัสดีค่ะพี่เดือนจากบ่าวหมอนนะคะ บ่าวหมอนสวัสดีค่ะพี่จุ๋ม ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ขึ้นไปแล้วสองรอบ สามรอบรอบนี้แล้ว ยอดวิวลงแล้วเนี่ยยอดวิวมาไม่เยอะ สงสัยเขาจะอยากดูหิมะ ถ้าดูหิมะก็ยอดวิวเยอะ ไปข้างนอก ขอบคุณนะคะ ส่งสติกเกอร์มาให้แค่คุณเดือน ขอบคุณมากเลยจ้า รักนะขอ ทักทายบ่าวหมอนสวัสดีค่ะ มี เอฟ ซี บ่าวหมอนมานะให้พลังบวกมานะคะ มีสองร่างเลยบ่าวหมอนเนี่ย โทษนะคะ ขอลงไลฟ์แล้วก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นใหม่จ้า เดี๋ยวขึ้นใหม่พี่สายพิน ขอบคุณนะคะ bye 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 ทุกคน